อ่าสวัสดีครับหมี Luckybear นะครับวันนี้เราอยู่กันใน Ragnarok orgin นะครับเติมเงินถูกต้อง Line thechampshop นะครับรับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ ฮะวันนี้ไม่มีอะไรวันวันนี้ไม่มีอะไรครับมีประเด็นแค่จะมาพูดเรื่องบอสนะครับสำหรับคนที่เออมาถามหมีเยอะมากเลยว่าเฮ้ยโอ้ยพี่เฮ้ยแต่แต่บางคนก็ทำตามหมีอะเขาก็ติดบอสตอนเช้ากันเยอะนะมีคนมาล่าบอสตอนเช้าเยอะมากจากเมื่อก่อนตอนแรกที่หมีไม่ได้ทำคลิป อาจจะมีคนมาทำตามเยอะครับก็เป็นเรื่องที่ดีนะถ้าเกิดเอ่อพวกคุณติด เอ็ม วี พี ได้คือหมีดีใจครับคือไกด์หมีอ่ะ คือไกด์ที่หมีทำเนี่ยคือพยายามเข้าถึงผู้เล่นทุกคนครับหมีก็ไม่ได้เติมเยอะนะ หมีก็ไม่ได้เติมเยอะนะพยายามแบบเออเล่นให้ดูว่ามันสามารถทำได้ครับแต่มันก็ยากนะเวลาเจอสุลต่านแต่ก็ พยายามรวบรวมเทคนิคเท่าที่หมีรู้นะครับประเด็นวันนี้คือที่มีคนถามคือพี่หมีครับผมไปล่าบอสตอนเช้าตอนนี้ผมสุลต่านแนวผมเขาตื่นเช้าครับโอ้ยชิบหายแล้ว <laughs> มาตื่นเช้าอีกแล้วนะสุลต่าน คืออย่างเซฟหมีเมื่อก่อนตอนแรกสุลต่านไม่ลงเช้านะสุลต่านลงสิบโมงเที่ยงบ่ายเย็นสี่ทุ่มตีสองแล้วก็ตีสามแล้วก็ตีสี่นะครับ <laughs> โอ้โหหลากหลายเวลามากใช่ไหม แต่คือตอนนี้สุลต่านก็มาลงตอนเช้าหมีแต่ว่ามันมีทางแก้ครับมันมีทางแก้ก็คือทำยังไงก็คืออ่านั่นๆอ้าวเฮ้ยเวลาไปเติมคุณหมดแล้วโอเคครับเดี๋ยวมีขออนุญาตออกครับจะได้ไม่เสียเวลาด้วยนะ เพราะว่าวันนี้มันมีดอกเพราะว่าเดี๋ยววันนี้หมีต้องรีบจบบอสเช้าให้ไวที่สุดเลยเพราะเดี๋ยวต้องไปเลือกตั้งนะครับเพื่อนๆก็อย่าลืมไปเลือกตั้งด้วยนะครับอย่าลืมไปรักษาสิทธิ์ด้วยนะครับเอาลุงตู่ออกไปนะครับเพื่อนเฮ้ยเดี๋ยวช่องกูโดนปิดนะไม่เอานะอันนี้ขอไม่พูดแล้วกันแต่ว่าเพื่อนๆก็ลองคิดลองคิดดูแล้วกันว่าที่ผ่านมาแปดปีเนี้ย เอ่อเพื่อนๆเหนื่อยไหม <laughs> หมีว่าน่าจะเหนื่อยกันทุกคนแหละไม่หรอกแต่บางอาชีพเขาก็ชอบนั่นอย่างอย่างราชการเอ้ยไม่ไม่เอาเรื่องนี้ขอไม่พูดแล้วกันนะเอาเป็นว่าก็อย่าลืมไปใช้สิทธิ์ด้วยนะครับ อ่าเอาเลือกใครเลือกใครพิธา <laughs> ตายหาแล้วเดี๋ยวแฟนคลับลุงตู่มาด่ากูใต้ใต้คอมเมนต์ตายเลยนะเนี่ยแม่ แต่คือก็ก็อยากให้เพื่อนๆดูแล้วกันครับว่าเราควรจะเอาใครนะเราเราอยากจะมาเป็นแบบนี้อีกไหม เราอยากจะมาเป็นอย่างนี้อีกแปดปีไหมอ้าวเพื่อนๆก็ลองคิดดูแล้วกันนะครับ อ่าโดยที่เดี๋ยววันนี้จะขอพูดประเด็นนะครับแต่ว่านี่เดี๋ยวมีขออนุญาตเออเข้าปาร์ตี้ตีไปด้วยนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวไม่ทันนะเพราะว่าหมีก็ล่าเช้าเหมือนกัน อ่าสำหรับคนที่แบบว่าไม่สามารถติดบอสได้แต่ภาพ ภาพมันกากเกินไปเนาะ ยังไม่หายไอเลยเนี่ยเอา เอช ดี พอ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ต้องนะเดี๋ยวขอพูดแป๊บเดียวจบเลยดีกว่า อ่าสำหรับคนที่ยังรู้สึกว่าเฮ้ยยังล่าบอสไม่ติดจริงๆผมอุตส่าห์ตื่นมาเจ็ดโมงเช้าสุลต่านก็ตื่นครับผมไม่สู้ไม่ได้เลยครับตอนนี้นะเออทำยังไงดีอ้าวที่จะเข้าปาร์ตี้อีกอ่ะกดติดตามไปไม่เป็นไรครับ เฮ้ย ถูกป่าวะเนี่ย อ่ะสำหรับบางคนที่ยังล่าบอสไม่ติดนะครับมีขอนำเสนอแต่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 อันนี้เหมือนคนบ้านิดนึงนะแต่ก็แต่ก็ไม่เหมือนว่าบ้าคือปกติอ่ะเอ่อตอนนี้เขาจะมี วิธีครับวิธีคุณเป็นหัวหน้าทีมเหรอโอ้ยเดี๋ยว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 มีเดี๋ยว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 ค่อยมาทำครับเดี๋ยวขอพูดให้จบก่อนบ้าเดี๋ยวมันเดี๋ยวเพื่อนๆไม่รู้เรื่องสักทีเนาะ โดยที่ว่าอ้าวถ้าเกิดสมมุติเนี่ยเพื่อนๆเอ่อสุลต่านตื่นเช้าใช่ไหมเพราะว่าบางเซฟสุลต่านเขาก็ตื่นเช้าเหมือนกันโอ้โหพี่ต่านเรานี่ขยันจริงๆนะ ก็มีวิธีการแก้ไขครับก็คือให้เพื่อนๆตื่นตีห้าเพื่อนๆบอกมึงบ้าปะเนี่ยตีห้าตื่นมาทำหาอะไรตักพระพระยังตักบาตรพระยังเดินมาตักบาตรไม่ทันเลยถูกไหมเพื่อนๆตื่นตีห้าเสร็จแล้วสิ่งที่เพื่อนๆทำก็คือเพื่อนๆหาคนในกิลก็ได้คนในปาร์ตี้เชื่อหมีนะ ในกิลหมีก็มีคนทำอย่างนี้เยอะครับแล้วก็มีเพื่อนที่เขาอยู่เซฟอื่นก็ทำแบบนี้ก็คือให้เพื่อนๆพยายามหาเพื่อนที่สามารถ combine standby ได้ตอนตีห้าเลย เพราะอะไรใช่ไหมเออเพื่อนๆงงเฮ้ยมาตีห้าอย่างงี้ไม่ได้ฟาร์มใช่ไหมเอาอย่างงี้ผมผมไปตีบอสบางทีมันมีกีกี้มี monster มาเอาเรายิงก็เสียสตีน่าถูกไหมทางแก้ไขก็คืออะไรครับทางแก้ไขก็คือนี่ครับแต่แน่ๆให้เพื่อนๆให้เพื่อนๆกดเก็บ blessing ไว้ครับอย่าไปกดฟาร์มอย่าไปอะไร คืออันนี้หมีพูดจริงๆนะถ้าเพื่อนๆจะเอาบอสตอนตีห้าเพื่อนๆก็ต้องยอมแลกครับยอมแลกกับ blessing นิดนึงอาจจะเสียรางวัล blessing พวกนี้ blessing ก็คือเวลาเรากดเนี่ยมันจะ drop คูณหกแต่มันจะไม่เสีย เอ็กซ์ พี ตอนนี้เพื่อนๆลองอ่อนแล้วใช่ไหมส่วนใหญ่เขาล่าตอนตีห้าเขาจะทำแบบนี้กันคือเขาจะไม่ยอมเสียสตีน่าครับเพราะว่าถ้าเกิดเพื่อนๆเพื่อนๆไม่กดเอ่อเปิดสตีน่าตรงเอ้ยเปิด blessing ตรงเนี้ยสิ่งเกิดขึ้นก็คือบางครั้งเราไปสะกิดเอ่อลูกน้องบอส monster monster ที่มันอยู่แถวแถวบอสมันเดินเข้ามาตบเราเองแล้วบางทีเราเผลอไปยิงมันจะขึ้น อี เอ็กซ์ พี ซึ่งมันจะไปหักสตีน่าเราซึ่งมันไม่ถูกใจเลยถูกไหมครับ หลายคนก็เลยไม่ get ว่าตอนตีห้าเขาล่าไงเขาล่ากันแบบนี้ครับกด blessing ทุกอย่างจบก็คือเอาง่ายๆพอเพื่อนๆทำเอ่อค่า active ตรงนี้หนึ่งร้อยใช่ป่ะจะได้ blessing ต่อวันสามสิบแต่วันนี้มันมีกิจกรรมได้ฟรีหกสิบเพื่อนๆก็ไม่ต้องใช้ค่าตรงนี้เก็บไว้เลยครับเก็บไว้เลย เก็บไว้เลยหรือว่าถ้าเกิดสมมติมันจะเต็มสองร้อยสิบเพื่อนๆอาจอาจจะเอาไปใช้สักร้อยหนึ่งแล้วก็เหลือไว้ร้อยเหลือไว้ร้อยหนึ่งเอาไว้กดตอนล่า เอ็ม วี พี ครับเอา การ์ดบอสอาจจะ drop คูณเอ่อหกเท่าหรือเปล่าวะอันนี้หมีก็ไม่รู้นะ <laughs> ไม่น่าเกี่ยวหรอกแต่อย่างน้อยที่เขากดกันเนี่ยก็เพราะว่าเขาไม่ต้องการเอาเขาไม่ต้องการ อี เอ็กซ์ พี จาก monster monster ที่เราไปตีถูกไหมครับเพราะว่าเพราะว่ามันได้น้อยแถวนั้นมันตัวแบบเลเวลสี่สิบห้าสิบอย่างเงี้ยแทบไม่ได้อะไรเลยหมีพูดถูกไหมอ่ะนี่คือเทคนิคครับ อ่ะเดี๋ยวเพื่อนๆถามว่าเอาล่าตอนตีห้ามันต่างกันยังไงกับเวลาอื่นใช่ไหมต่างนะเพราะอะไรรู้เปล่าเพราะว่าส่วนใหญ่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะคนตื่นตีห้ามาเนี่ยเขาจะไปฟาร์มถูกไหมแล้วเขาจะล่าบอสพอว่าจะฟาร์มเสร็จอะยิ่งมีกิจกรรมแบบนี้นะ กว่าจะล่าบอสก็ประมาณแปดโมงซึ่งมันก็อะไรครับคนก็จะไปตีกันตอนแปดโมงยาวเลยถูกไหมแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆไปล่าตีห้าสิ่งเกิดขึ้นก็คือมันไม่มีคนแย่งเราเลยมีพูดถูกไหมเพราะใครจะรู้ว่าว่าเอ้ยแม่งบ้าว่ะกด blessing ฟาร์มถูกไหม กด blessing มาเพื่อไม่ตัดให้เราไม่ได้ เอ็กซ์ พี จาก monster กีกี้แค่นี้ครับจบเลย อ่ะไม่เชื่อดูเซฟหมีก็ได้เห็นไหมนี่เขาล่าแต่ตีห้านะบางคนเนี่ยบางคนเขาครบแล้วนะครับเห็นไหม คุณโคโค่เนี่ยเห็นไหมหมีเห็นเขาล่าแต่ตีห้าแล้วหลายคนเลยคุณยูกินะนี่ คุณยูกินะนี่ต้องบอกว่าเป็น master ของแองเจลิงกับเดวิลลิงนะตอนเช้านี่คือ แองเจลิงกับเดวิลลิงนี่คือกรีดร้องอะเจอคุณยูกินะไป ก็ไม่มีอะไรครับที่คือเป็นการแชร์เทคนิค เพื่อนๆอาจจะมองว่าเฮ้ยอะไรวะมันมันช่วยได้จริงเหรอเพื่อนๆลองล่าเพื่อนๆลองหาเพื่อนก่อนห้าคนและอันนี้มีขอเตือนนิดนึงนะเพื่อนๆต้องหาเพื่อนครับเพื่อนเลยอาจจะเป็นเพื่อนจริงเพื่อนชีวิตจริงหรือว่าไม่เป็นไรถ้าไม่เพื่อนน้อยก็หาในกิลคุยนั่นแนะดูเลยเฮ้ยเราตื่นล่ากันตีห้าเหตุผลทำไมต้องนะแนะห้าคนเพราะว่า ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่มีครบห้าคนเนี่ยเพื่อนๆจะไปรับโลกอ่ะมันมีน้อยมากจะเข้าตี้กับเพื่อนๆนะถูกไหมเพราะส่วนใหญ่ทุกคนชอบคิดว่าตื่นมาตีห้าต้องฟาร์มถูกไหมครับเพราะนั้นเราควรที่จะมาเพราะนั้นเราควรที่จะหา player ที่มาตื่นตีห้าแบบสายบ้าพลังอ่ะ เรียกว่าคนบ้าก็ได้ ตื่นมาตีห้าห้าคนเลย เพราะว่าอะไรเพราะว่าเราตื่นตีห้าเสร็จเราจะได้ทำตี้แล้วก็กระโดดสับหัวบอสเลยถูกไหมครับจะได้กด blessing กับทุกคน ถ้าเกิดเพื่อนๆไปรับตี้นอกนะเชื่อมีเธอ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เขาไม่รู้หรอก ส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่บางคนก็จะฟาร์มกันมากกว่านะ แต่แต่ก็ไม่แน่ บางคนก็อาจจะรู้อยู่แล้วมีมีมีวิธีฟาร์มแบบเออมีวิธีตีบอสตอนตีห้าเขาทำแบบนี้จริงๆนะครับ อ่ะอันนี้มีพูดสรุปหมดแล้วนะครับ ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนติดบอส เอ็ม วี พี กันทุกคนนะครับ อย่างที่บอกอ้าวบางคนสุลต่านสี่ทุ่มแปดเออแปดโมงสิบโมงสิบเอ็ดโมง สี่ทุ่มตีสองตีสี่ตีห้าตีห้าตีห้าตีสี่มันยังตีเหรอวะโอ้โห ถ้างั้นเรามาลองวิธีตอนตีห้าดูครับ แล้วประกันเลยสุลต่านไม่น่าจะมาตื่นตีกับคุณแน่นอนแล้วนะ ถ้าสุลต่านยังเอาก็ลบเกมเลยละกัน <laughs> กูไม่อยู่แล้ว <laughs> ประมาณนี้นะประมาณนี้นะครับ แต่คิดว่า แต่คิดว่าตีห้าไม่น่าแล้วนะสุลต่านคงจะตื่นมาตีห้า <laughs> สุลต่านจะตื่นตีห้ากด blessing ตีโอ้โหถ้าขนาดนั้นกูไม่กูไม่เล่นแล้วก็ได้ว่า <laughs> อันนี้หมีล้อเล่นนะ แต่ว่าเอาจริง ๆ คือ สุลต่านเขาไม่น่าขยันขนาดนั้นจริง ๆ อ่าเพื่อการล่าติด เอ็ม วี พี เขาที่หมีมาแนะนำเนี่ยอาจจะมีประโยชน์กับผู้เล่นไม่มากก็น้อยนะครับ เพราะว่าหมีบอกเลยมันใช้ได้จริง ใช้ได้ใช้ได้จริงด้วย เพราะว่าตอนตีห้าไม่มีใคร อ่ะเพื่อนๆลองคิดดูตีห้าส่วนส่วนใหญ่ตี้เขาก็ฟาร์มกันหมดถูกไหมทีเนี้ยตีห้าเนี่ย คนที่ตีบอสก็จะมีแค่ตีสองตีเองจริงๆเว้ยซึ่งมันเป็นเรื่องที่ดีครับ มันทำให้แบบสายฟรีสายเติมน้อยเนี่ยสามารถติดได้อ่ะทีนี้สายฟรีสายเติมน้อยก็ต้องไปลองคิดแล้วเฮ้ยแค่ขยันว่ะเออฉันก็ไปหาเพื่อนมาอีกห้าคนมาเฮ้ยเราแหกขี้ตาตื่นตีห้าเว้ยตื่นตีสี่อาบน้ำแปรงฟันมาเจอกันตีห้าเลยเย่อะไรประมาณนี้นะ แล้วก็ไล่ตีครบให้หมดประมาณนี้นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเพื่อนๆมาตีห้าใช่ป่ะเรามี companion ห้าคนเสร็จอย่างเงี้ยเพื่อนๆไปไล่ตีห้าตัวก็คือจบเลย อาจจะจบภายในแค่ชั่วโมงหนึ่งด้วยถ้าเพื่อนๆดวงดีนะครับ แต่ไม่แน่ใจนะ พอหมีแชร์เทคนิคนี้แล้ว <laughs> แชร์แชร์เทคนิคนี้ไปคราวนี้คนตื่นตีห้ากันบานเลยอันนี้ไม่รู้เหมือนกันแล้วนะ แบบตื่นมาตีห้ามองหน้ากันเฮ้ยเอ้านายก็ตื่นตีห้าอย่างนั้นเหรอเอ้าฉันก็ตื่นตีห้าแล้วนายตื่นตีห้า <laughs> เออ ก็เป็นสีสันนะครับคำๆนะครับอ่ะก็ขอให้ผู้เล่นทุกคนเล่นเกม Ragnarok Origin อย่างมีความสุขนะครับ ถ้าอยากให้หมีทำไกด์เกี่ยวกับเกมนี้มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้นะครับ อ่าแล้วเจอกันนะครับผม ขอรบกวนเพื่อนๆนิดนึงนะครับ ตอนนี้ช่อง Luckybear เปิดระบบ Super Thanks แล้วนะครับเพราะว่าขอบคุณนะ อ่านี่คือราคาในมือถือนะครับ ก็จะมีตั้งหกสิบเก้า แต่ว่าราคาในคอมเนี่ยมันจะมี สี่สิบ บาทด้วยนะครับ ซึ่งมันก็ไม่ได้แพงนะครับ อ่ะอันนี้ก็คือพอเพื่อนๆ donate มาเสร็จไหมครับ มันจะอยู่ชื่อใต้คอมเมนต์เลยครับในคลิปนั้นนะ อันนี้ก็คือ top donate ของหมีครับ คือใครที่มา donate ให้หมีเนี่ยหมีจะจดยอดไว้หมด และถ้าเกิดสมมุติ จะติดเนี่ยแค่ top donate ทั้งหมด หก คน ก็คืออย่างคุณเอกเคแซเนี่ยเขาอยู่อันดับ หก ใช่ไหมครับ หนึ่งพัน บาทเนี่ยสมมติถ้าเกิดมีใครมา donate ให้หมี ยอดสะสมเกิน หนึ่งพัน บาทหมีก็จะขึ้นมาที่อันดับ หก แทนคุณ เอ เค แซ นะครับ ซึ่งตอนนี้หมีทำทั้งหมด เจ็ด เกม แล้วอนาคตมีเกมเปิดใหม่หมีก็ทำเรื่อยๆนะครับ แล้ว top donate มันจะขึ้นทุกคลิปของหมีเลย เพราะฉะนั้นเกิดใครอยากจะมาติดชื่อ top donate แล้วขึ้นชื่อหมีทุกเกมก็มา donate ได้นะครับ งั้นก็ขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับที่อุตส่าห์สนับสนุนช่อง Luckybear นะครับ